4 ราศีดวงแข็งที่ศัตรูแพ้ภัยนะคะ ราศีแรกก็คือชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงแข็งมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีใครมาพูดถึงคุณไม่ดีลับหลังนะคะ และพยายามทำร้ายคุณนะคะ ทุกคนที่มาทำอะไรแบบนั้นกับคุณเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองค่ะ และก็จะถูกเปิดโปงด้วยนะคะ ช่วงนี้นะเป็นเรื่องแปลกมากเลย ยิ่งคุณถูกทำร้ายเท่าไหร่นะคะ คุณยิ่งได้รับชื่อเสียงที่ดีขึ้นมากเท่านั้นค่ะ ยิ่งคนพยายามจะทำร้ายคุณนะคะ คุณกลับยิ่งถูกปกป้องมากขึ้นเท่านั้นค่ะ แค่เพียงคุณรักษาใจให้สงบนะคะ แล้วก็มั่นใจในความดีงามที่คุณทำไว้นะคะ นิ่งเข้าไว้อย่าตอบโต้ค่ะ ใช้ความซื่อสัตย์สุจริตในการตอบโต้เท่านั้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้ถูกการยอมรับค่ะ เรื่องดีๆเนี่ยมันจะวกกลับมาหาคุณ ส่วนศัตรูเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองแล้วก็สิ้นสลายหายไปเองนะคะ ราศีที่2ค่ะ คือชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยเปล่งรัศมีชัดเจนค่ะ ใครเคยเป็นคู่แข่งกับคุณแล้วก็พยายามที่จะผลักคุณให้จมลงนะคะ เขาจะจมลงเองค่ะเพราะพลังของคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆ จะกลบรัศมีของศัตรูให้แผ่วลงไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ การทำงานของคุณความขยันหมั่นเพียรความตั้งใจสร้างกรรมดีของคุณที่มีมาตลอดนะคะ จะทำให้ตัวของคุณนะคะ ได้รับการปกป้องเหมือนกับว่าเป็นเกราะป้องกันนะคะ จากพลังบุญพลังความดีงามของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะทำร้ายคุณนะคะ สุดท้ายสิ่งที่คุณพยายามสร้างความดีมาตลอด จะเปล่งคุณค่าออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ขอให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ อย่างซื่อสัตย์และมั่นคงค่ะ แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทำให้ดวงของคุณยิ่งแข็งแกร่งขึ้นจนศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้เลยค่ะราศีต่อไปนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกมีความโดดเด่นในการต่อสู้กับอุปสรรคค่ะ คุณมีพลังที่แน่วแน่และมั่นคงนะคะ และคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียงคุณได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต่อสู้กับก็คือคุณจะต่อสู้ด้วยความซื่อสัตย์และสุจริตนะคะ การทำในสิ่งที่ถูกต้องและโปร่งใสของคุณนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณเนี่ยไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือศัตรูที่มาแผ้วพานคุณค่ะ ความจริงใจและความตั้งใจดีของคุณนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคเนี่ยจะมาจากทางไหนก็ตามนะคะ อุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายหายไปเองนะคะ แม้แต่ว่าศัตรูเนี่ยคิดจะทำร้ายคุณนะคะ ก็ทำอะไรคุณยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะแพ้ภัยตัวเองแล้วก็จะค่อยๆหายไปค่ะ ขอแค่ว่าคุณอย่าประมาทและควบคุมอารมณ์ให้อยู่ก็พอนะคะ และราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ ดวงของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะ โดดเด่นจนไม่สามารถมีใครทำอะไรได้เลยค่ะ คุณอาจจะเจอคนที่เป็นศัตรูเข้ามาหาเข้ามาปะทะคุณตรงๆ ตั้งใจเข้ามาพูด ท้าทายเสียดสีหรือทำให้คุณรู้สึกเสียกำลังใจนะคะ แต่พวกเขานะคะก็ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะว่าจิตใจของคุณเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่านั้นค่ะ สิ่งที่เขาพูดนะคะ หรือคำท้าทายเหล่านั้นนะคะ มันจะกลับกลายมาเป็นแรงผลักดันให้คุณเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมค่ะ และทำให้คุณหาสาเหตุว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงไหมคุณเป็นอย่างที่เขาสบประมาทไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอย่างที่เขาสบประมาทไว้ คุณจะรีบแก้ไขอย่างทันท่วงทีค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ศัตรูคุณด้วยวิธีใดเลยนะคะ แค่คุณมุ่งมั่นนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะคะศัตรูเหล่านั้นเนี่ยจะ รู้สึกว่าเขาท้าทายผิดคนนะคะ อย่ามาเล่นกับชาวมังกรค่ะ การเอาคืนของคุณนะคะ ไม่ใช่การไปด่าทอหรือตอบโต้ตรงๆค่ะ แต่เป็นการอดทนและเดินเข้าหาเป้าหมายอย่างมีโฟกัสนะคะ อย่างมีวินัยของตัวคุณเองค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายยืนหยัดและมั่นคงค่ะ โดยที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถแผ้วพานคุณได้เลยนะคะ